ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอตะกั่วทุ่ง เปิดโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทำความดีเพื่อพ่อหลวงรุ่นที่หนึ่งประจำปี
บำบัดรักษาเยียวยา
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เพื่อคืนคนดีไปสู่สังคม ต้นทางก็คือโรงเรียนนั่นเอง
เมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพังงา นายสุรินทร์เพชรสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในการเปิดโครงการ ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทำความดีเพื่อพ่อหลวง ของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอตะกั่วทุ่ง โดยมีนายอริยะสุวรรณปากแพรก ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพังงา ผู้บริหารส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชน
คนไม่จำเป็นต้องพึ่งพา
เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
นายบัญชาธนูอินทร์
ทำไมเรา
ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอตะกั่วทุ่งกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลได้ประกาศให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ
รวมถึงผู้ป่วยทั้งห้าสิบห้าท่าน
ที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันแก้ไขอย่างจริงจัง ภายใต้ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด
วันนี้ครับ ผมเองนั้น
โดยทางอำเภอตะกั่วทุ่งได้จัดทำบันทึกความเข้าใจหรือ
อยากจะนำเรียน ประเด็น ว่า
เอ็ม โอ ยู กับจังหวัด ในการจัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพผู้ติดยาเสพติดจำนวนหนึ่งค่าย
วันนี้ท่านมี ขณะนี้เอง
และมีผู้เข้าร่วมบำบัดรักษาจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคน
รัฐบาลนั้นครับให้ความสำคัญเรื่องยาเสพติด เป็นปัญหาอันดับแรก
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนในการชักชวนผู้ที่เสพและติดยาเสพติดมาเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในครั้งนี้ด้วย
รัฐบาลเราครับไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องการ เข้มแข็งบ้าง เฉยเมยบ้างก็อยู่ในโครงการ
สำหรับกิจกรรมการจัดค่ายครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ยี่สิบหกมีนาคมถึงสามเมษายน
นะครับ แม้ครั้ง ห้าคนสิบคนยี่สิบคนห้าสิบ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ก็จะเห็นว่า
รวมเก้าวัน
มัน
เก้า คืนด้วยกัน
แพร่ขยายเข้าไปทุกโครงข่ายทุกเครือข่ายทุกชุมชน
ซึ่งผู้ที่ผ่านการเข้าค่ายจะมีการติดตามผลหลังการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระยะเวลาหนึ่งปี
อยากจะลอง หรืออาจจะอยากลดความผิดหวัง ในเรื่องการทำงาน เรื่องการเรียน